สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เองเนี่ยนะครับผมแล้วก็มีประกาศสำคัญจากทาง Marvel เนี่ยเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันนะครับผมก็มีการแถลงการออกมาใหม่ของ Marvel นะครับซึ่งก็เป็นการเลื่อนหนังต่างๆของพวกเขา จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ Marvel หรอกนะครับผมแต่ก็รวมไปถึงหนังต่างๆใน Disney เนี่ยก็เลื่อนออกไปกันหมดเลยนะครับผมหลายเรื่องมากๆ วันนี้ก็จะมาสรุปให้ฟังว่าตารางของ Marvel ในตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง โอเค อย่างแรกเลยทำไมต้องเลื่อนนะครับผมก็คือหนึ่งเนี่ย Marvel เขาเปลี่ยน strategy เปลี่ยนกลยุทธ์ของตัวเองถูกไหมหลังจากที่เฟสหนึ่ง สอง สามเนี่ยโอ้โหทำออกมาเฟสสามปังปัวมากๆเลยร่ำรวยมหาศาลแล้วก็ขึ้นสู่จุดสูงสุดของวงการภาพยนตร์ แต่ทีนี้เองเนี่ยพอแบบเฟสสามมัน success มากๆ Marvel ก็วางแผนเผื่อไว้เลย สี่ ห้า หก เอาไงดี สี่ นี่จัดคอนเทนต์ออกมาเยอะมากๆเลยถูกไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เป็นหนังมีมาดูกันแบบไม่ขาดสายเลยอะ่ะคือเรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยนะครับแต่ทีนี้เองด้วยจำนวนที่เยอะมากๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้คุณภาพมันเร่งรีบจนเกินไปนะครับทำให้หลายๆคนมองว่าผลงาน Marvel เนี่ยมัน drop drop ลงนะครับสิ่งหนึ่งที่สังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเลยเนี่ยเรื่องบทอันนี้มันนานาจิตตังถูกไหมแต่สิ่งที่สังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนมากๆเลยก็คือ ซี จี นั่นเองครับคุณภาพ ซี จี เนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับผม Marvel เองเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งดูดายเนาะหลังจากจบเฟสสี่เองเนี่ยก็มีการปรับแผนกันใหม่นะครับผมโอเคทำแบบเฟสสี่เนี่ยเน้นจำนวนอ่ะไม่ค่อย work เท่าไหร่งั้นเราเปลี่ยนดีกว่าเรามาทำไม่ต้องเยอะเท่าเฟสสี่ละแต่ในเฟสห้าเฟสหกเนี่ยจะใช้เวลาทำนานขึ้นแล้วก็เรียกได้ว่าเน้นไปที่คุณภาพมากขึ้นนั่นเองเน้นคุณภาพไม่เน้นปริมาณแล้วนะครับแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็คืออันนี้เลี่ยงไม่ได้นะครับก็คือทางสมาคมนักเขียนของอเมริกาหรือว่า Writer Guild เนี่ยนะครับผมเขาได้รวมตัวกันในการที่จะ strike หรือว่าหยุดงานนั่นเองซึ่งตรงนี้ถามว่าทำไมจู่ๆถึงมาประท้วงหยุดงานกันจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนวงรอบวัฏจักรของวงการภาพยนตร์อเมริกานะครับวงการบันเทิงของอเมริกาเนี่ยเพราะเขาก็จะมีสัญญากันอยู่ระหว่างทีมผู้เขียนบทแล้วก็ทางสตูดิโอต่างๆพอมันหมดสัญญาเนี่ยก็คือได้เวลาในการที่จะประท้วงกันใหม่แล้วก็เรียกร้อง ต่อรองข้อเสนอต่อรองผลประโยชน์อะไรกันไประหว่างสองฝ่ายนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยปกติอยู่แล้วในอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยอันนี้ไม่ได้เป็นเหตุการณ์แปลกอะไรแต่เวลามันเกิดขึ้นทุกครั้งเนี่ยนะครับผมมันก็จะทำให้การทำหนังอะไรต่างๆเนี่ยมัน delay ออกไปมันช้าออกไปอย่าง Spider-Man สี่ อย่างเงี้ยก็ทำงานต่อไม่ได้เพราะว่าเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ขึ้นหรือว่า Blade เองหลายๆเรื่องเองก็ตามก็ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ไปนะครับโอเคเราเข้าใจแล้วว่ามันมีหลายปัจจัยแหละแต่โดยรวมเนี่ยก็คือตอนนี้ Marvel อะทำการเลื่อนครั้งใหญ่เลยจริงๆเคยเลื่อนมาแล้วก่อนหน้านี้แต่ทีนี้เองการเลื่อนครั้งนี้ก็บอกไว้ก่อนว่าไม่ได้เลื่อนออกไปทุกอันนะครับผมเลื่อนเข้าก็มีเหมือนกันนะครับอ่ะมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมเอาพวกที่เลื่อนออกไปไกลๆก่อนละกันนะครับผมก็มีทั้งหมดหกเรื่องนะครับนั่นก็คือทาง Captain America ภาคสี่ที่ได้เปลี่ยนชื่อเป็น Brave New World นะครับผมจากตอนแรกเป็น New World Order นะเปลี่ยนชื่อภาคเป็น Brave New World แทนตอนแรกเนี่ยมีกำหนดฉายในวันที่สามพฤษภาคมปี สองพัน พันยี่สิบสี่ แต่เลื่อนออกไปนะครับผมเป็นวันที่ ยี่สิบหก สิงหาปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเอง จากพฤษภามาสิงหาปลายเดือนสิงหาเลยด้วยซ้ำนะครับอ่ะก็เลื่อนมาไม่นานมาก แต่ก็ถือได้ว่าก็นานอยู่เหมือนกันนะครับจากนั้นเองนะครับผมอีกหนังเรื่องนึงเนี่ยที่มีกำหนด สองพันยี่สิบสี่ เหมือนกันก็เลื่อนมาลักษณะคล้ายๆกันนะครับนั่นก็คือ Thunderbolt นั่นเอง ซึ่ง Captain America กับ Thunderbolt เนี่ยดูจะเป็นหนังที่มีความเกี่ยวข้องกันเยอะมากๆ Thunderbolt เนี่ยนะครับผมมีกำหนดฉายในตอนแรกวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้เลื่อนมาเป็น ยี่สิบ ธันวาเป็นหนังปิดท้ายปีแทนนะครับก็ ยี่สิบ ธันวา สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมต่อจากนั้นทาง Blade เองเนี่ยก็เจอปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับก็เลื่อนจาก หก กันยา สองพันยี่สิบสี่ เลื่อนข้ามปีกันเลยนะครับมาที่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า นะครับอันนี้เลื่อนค่อนข้างนานเลยนะครับผมแต่ก็เข้าใจได้แหละคือปัญหาเยอะแล้วก็น่าจะอยากทำออกมาให้มันดีที่สุด นอกจากนั้นเองเนี่ยทาง Fantastic Four เองก็เลื่อนข้ามปีเหมือนกันจากกำหนดเดิมเนี่ยวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมเลื่อนออกมากลายเป็นวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ก็เลื่อนออกมากัน หก เดือนเลยเนาะประมาณแบบครึ่งปีเลยนะครับผมก็ถือได้ว่านานอยู่เหมือนกัน นอกจากนั้นเองเนี่ยทาง Avenger ก็เลื่อนยกใหญ่เลยนะครับผม Avenger ทั้งภาค ห้า และภาค หก เนี่ยคิดว่าน่าจะมีการวางแผนอะไรยกเครื่องกันใหม่เลยนะไม่ว่าจะเป็นจากปัญหาเรื่องคุณภาพปัญหาเรื่องบทเองก็ตามหรือว่าจะเป็นปัญหาเรื่องตัวของนักแสดงอย่างโจนาธานเมเจอร์ Avenger Kang Dynasty หรือว่า Avenger ภาค ห้า เนี่ยนะครับผมมีกำหนดเลื่อนจากวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า เลื่อนออกไปเป็น หนึ่ง พฤษภาคมแต่ไม่ได้เลื่อนเร็วขึ้นเลื่อนข้ามปีครับไป สองพันยี่สิบหก แทนนั่นเอง Avengers Secret War ตอนแรกเลื่อนมาแล้วถูกไหมจาก สองพันยี่สิบห้า ไป สองพันยี่สิบหก แล้วกำหนดเดิมนะตอนนี้คือวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันยี่สิบหก เลื่อนเป็นวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบเจ็ด แทนนะครับเลื่อนเข้ามาอีกไกลเลยนะครับผมและนี่ก็คือทางหนังของทาง MCU ที่เลื่อนออกมานะครับแต่ก็จะมีหนังเรื่องนึงนะที่เลื่อนเข้ามานะครับนั่นก็คือ Deadpool สาม นั่นเองตอนนี้ Deadpool ก็เจอปัญหาจากการสไตร์ของกลุ่มนักเขียนเหมือนกันแต่โชคยังดีหน่อยที่ Deadpool เนี่ยเป็นตัวละครที่ใส่หน้ากากอยู่ถึงแม้ว่าอาจจะแก้บทตอนนี้ยังไม่ได้เนี่ยนะครับแต่อาจจะมาแก้ทีหลังมาแก้อะไรได้ง่ายกว่าทำให้ Deadpool สาม เองเนี่ยเลื่อนฉายเร็วขึ้นถึง หก เดือนเลยนะครับจากตอนแรกเนี่ยมีกำหนดฉายในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ เลื่อนมาเป็นกลางปีแทนนะครับผมวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองครับอันนี้ก็เลื่อนมาเร็วขึ้นประมาณ หก เดือนเลยนะครับก็คือเยอะมากๆต่อจากนั้นเองมีอะไรอีกนะครับผมก็มีทาง Star Wars เนี่ยก็เลื่อนเหมือนกันนะครับคือตอนนี้ Star Wars จะมีหนังเรื่องใหม่ออกมา สาม ภาคนะครับแต่ก็ยังไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรต่างๆออกมาแต่ก็มีการประกาศวันฉายออกมานะครับผมว่าพวกเขาเองเนี่ยจะฉายในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบหก สิบแปด ธันวาคม สองพันยี่สิบหก แล้วก็ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบเจ็ด ก็คือ สอง อันแรกเนี่ยได้ดูกันใกล้มากๆเลยแล้วจากนั้นก็รอปีหนึ่งนะครับในการที่จะได้ดูอีกภาคหนึ่งนอกจากนั้นก็จะมีอวตารนะครับผมที่มีการอัปเดตตารางเหมือนกันมีตารางฉายใหม่มาหมดแล้วแล้วก็ลากยาวไปถึงตอนจบเลยนะครับก็คืออวตารเนี่ยจะมีอีกสามภาคถูกไหมก็คือ สาม สี่ ห้า จะไปจบที่ภาคห้าภาคสามเนี่ยมีกำหนดฉายในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ภาคสี่นะครับผมวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบ สองเก้า เลยนะครับจาก สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเลื่อนไป สองพันยี่สิบเก้า เลย และอวตารภาค ห้า เนี่ยนะครับผมจะมาวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันสามสิบเอ็ด ก็คือมาปลายปีกันหมดเลยจำไว้ว่ามาช่วงธันวาแบบปลายๆหมดเลยนะครับแต่จำปีไว้ก็พอ สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบเก้า แล้วก็ สองพันสามสิบเอ็ด โอ้ถ้าเทียบกับตอนนี้เนี่ย สองพันยี่สิบสาม นะครับผมเป็นเวลาอีกกว่าเกือบ สิบ ปีเลยถูกไหมนะครับกว่าเราเนี่ยจะได้ดูอวตารครบทุกภาคนะครับผมก็รอกันยาวๆเลยนะครับห้ามเหนื่อยห้ามป่วยห้ามตายนะครับผมต้องรอดูกันให้ครบเลยครับและนี่ก็คือการอัปเดตตารางฉายใหม่นะของทาง Disney ก็มีอวตารมี Star Wars มีอะไรมาด้วยนะครับผมทางซีรีส์เองเนี่ยแน่นอนแหละเดี๋ยวมันมีการเลื่อนมีการเพิ่มมีการปรับอะไรกันอยู่แล้วแต่เขายังไม่ได้ประกาศออกมานะครับก็เดี๋ยวระหว่างอย่างปีหน้าอย่างเงี้ยมีการเลื่อนหนังเยอะผมคิดว่าซีรีส์อะไรก็คงเข้ามาแทนที่ให้เราไม่ได้เบื่อจนเกินไปแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยทาง Marvel อาจจะดูเงียบๆไปถูกมาหลังจาก Guardian โอเคมี Spider-Man มาแต่ Spider-Man เนี่ยของ Sony นะครับผมอันนี้ก็แยกกันนะแต่เอาจริงๆผมก็รู้สึกว่ามันก็มีความรวมกันอยู่เหมือนกันแหละเพราะว่าอย่างใน Spider-Man Across the Spider-Verse เนี่ยก็มี Easter egg ของทาง MCU มาอยู่ด้วยถูกไหมก็คิดว่าอาจจะมีความเชื่อมโยงกันด้วยซ้ำไปแล้วก็เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เองเนี่ย The Flash ก็จะเข้าโรงแล้วนะครับทางฝั่ง ดี ซี ก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันเพราะว่า The Flash เนี่ยรีวิวออกมาดีมากๆเลยหลายๆคนมองว่านี่คือหนัง ดี ซี ที่ดีที่สุดเลยนี่เป็นหนึ่งหนังฮีโร่ที่ดีที่สุดในรอบ สามสิบ ปีก็อย่าลืมไปติดตามชมกันได้นะครับผมแล้วก็ในอาทิตย์หน้าเองเนี่ยทาง Marvel ก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับการมาถึงของซีรีส์ Secret Invasion การกลับมาของ Nick Fury แล้วก็เป็นซีรีส์ที่ Nick Fury เนี่ยเป็นตัวเอกด้วยก็อย่าลืมไปติดตามชมกันยังไงในวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วกับรายการ Comic World Daily หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ